ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่ฉันจะได้ทดลองเอาพริก ให้เจ้าแม่กิน ไดโนเจ้าพูดว่าอย่างไรนะ เออคือว่าวันนี้ก็มาถึงไงวันที่จะให้กินพริกไง ตายแล้วเจ้าปาอะไรมาใส่ข้านะเออเผ็ดร้อน เจ้ากล้าดีอย่างไรถึงได้ทำกับข้าแบบนี้ คอยดูนะเราจะต้องได้เห็นดีกัน ไหนเจ้าแม่ลองอีกไอเทมหนึ่งดูนะ นี่แน่นี่แน่เป็นไงรู้สึกไงโอ้โหเดี๋ยวขอเก็บของแป๊บหนึ่งก่อน ไดโนนี่เจ้าเล่นอะไรของเจ้าเนี่ยข้าเป็นเพื่อนเล่นของเจ้าอย่างนั้นหรือ เอ้าทำไมอ่ะอยู่ดีๆเป็นไรไปอ่ะ ถ้าอย่างนั้นข้าขอเล่นกับเจ้าบ้างนะ เล่นอะไรเจ้าแม่ เตรียมตัวรับให้ดี ลูกบอลมหัศจรรย์ เอ๊ะอะไรเนี่ย นี่แน่นี่แน่ <laughs> เฮ้ไดโน ไดโนเฮ้ยข้าแค่เล่นกับเจ้านิดเดียวเองนะอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะ ข้าไม่ได้ทำข้าไม่ได้ทำไดโนอยู่ดีๆก็ล้มไปเอง ใครก็ได้ค่ะเรียกรถพยาบาลทีอยู่ไม่ได้แล้ว เออเดี๋ยวเจ้าแม่กลับมาก่อน แล้วท่านก็หนีมานี่เนี่ยนะ แล้วไดโนล่ะข้าไม่รู้แต่ที่รู้ๆวันนี้ข้ามีนัดกับพญานาคานั่นไงท่านมาตรงนั้นแล้ว
เจ้าแม่เจ้าแม่ต้องช่วยข้านะตอนนี้เนี่ยมันมีฉลามตัวเบลอมายึดอาณาเขตของเรา
หมายความว่ายังไงคะพี่ฉลามอะไร
นั่นนะสิ
หมายความว่ายังไงฉันไม่เห็นฉลามสักตัว
นั่นไงคะฉลามมาตรงนั้นแล้ว อย่าทำอะไรข้าเลยข้าอยากจะได้คนเอ็นดู ได้โปรดเลี้ยงดูข้าได้เถิด
เดี๋ยวก่อนนะเจ้าเป็นฉลามพูดได้อย่างนั้นหรือ นั่นมันอะไรกันเนี่ยแปลกยิ่งนักเฮ้แล้วเจ้าจะไปไหน
ก็เขาบอกว่าเขาอยากได้รับการเลี้ยงดูหนูก็เลยจะไปเลี้ยงดูเขาค่ะ ขอบคุณนะมนุษย์มาช่วยฉันทีนะ
เดี๋ยวก่อนเจ้าฉลามนี่ไว้ใจได้หรือไม่เราก็ไม่อาจรู้ได้นะเราไม่ควรจะไปเข้าใกล้มันอย่างนั้น ข้าว่าปล่อยให้พญานาคาจัดการดีกว่า
ได้สิเดี๋ยวข้าจัดการเอง
พี่คะพญานาคาจะกินหนู
เฮ้ยนั่นไม่ใช่ฉลามนั่นมันเป็นเพื่อนของข้า เจ้านี่ตาถั่วชะมัดไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะพี่หนูคิดว่าเราจัดการเรื่องนี้กันเองดีกว่านะคะโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไม่มีชีวิตรอดแล้วค่ะเนี่ย
โอเคโอเคแล้วเจ้าจะจัดการอย่างไร
หนูคิดว่าหนูจะตกลงเลี้ยงฉลามตัวนั้นค่ะ
โอเคถ้าเจ้าอยากจะเลี้ยงฉลามเจ้าก็ต้องมีอาหารให้มันเจ้ามีอาหารหรือไม่
อาหารเหรอเดี๋ยวหนูไปถามก่อนนะคะว่าเจ้าฉลามเขาชอบกินอะไร นี่เจ้าฉลามเธอชอบกินอะไรเหรอ ฉันชอบกินเนื้อไก่
เนื้อไก่ ได้เลยเดี๋ยวข้าจะไปหาเนื้อไก่มาให้เจ้านะเจ้ารออยู่ที่นี่แหละแต่เดี๋ยวก่อนนะข้าคิดว่าเออ เจ้าใกล้กับมันเกินไปหรือเปล่านะ
เนี่ยแหละค่ะอบอุ่น
อ้าวอ้าวอ้าวแล้วแต่เจ้าแล้วกันเดี๋ยวข้าไปหาเนื้อไก่มาให้นะ ว่าแต่เนื้อไก่อยู่ไหนเนี่ย
เนื้อไก่อยู่ข้างบนบกครับเจ้าแม่ รบกวนเจ้าแม่ด้วยนะครับ
ได้เลยเดี๋ยวข้าจะไปหาเนื้อไก่มาให้ รอตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ นั่นไงข้าเห็นแล้วไก่ตัวนั้น เหมาะสมที่จะเป็นอาหารของเจ้า
ตัวไหนเจ้าแม่
ตัวนั้นไง เจ้าไก่จ๋า ได้โปรดมาเป็นอาหารของฉลามด้วยนะจ๊ะ
กระตักกระตักจะบ้าแล้วเจ้าแม่โอ้ย
อะไรกันทำไมต้องหนีข้าด้วยโอ้ยปวดระบมชะมัดถึงสักทีโรงพยาบาล มาถึงแล้วเหรอไดโนรีบเข้าไปข้างในสิเดี๋ยวก็จองคิวไม่ทันหรอก โอ้ยก็รู้แล้วล่ะนะกำลังจะเดินไปนี่ไงเล่าโอ้ยว่าแต่หมออยู่ไหนครับเนี่ยผมโดนปาลูกบอลใส่จนปวดหลังหมดแล้ว เร็วเข้าไดโน ระวังด้วยนะคุณพยาบาลที่นี่เนี่ยเขาโฉดมากเลย ทำไมพยาบาลเยอะขนาดนี้ เรื่องนั้นฉันก็ไม่อาจรู้ได้แต่ได้ข่าวว่าหมอที่นี่รักษาได้ดีมากเลยนะ เข้าไปข้างในกันเถอะ แต่ดูหน้าพยาบาลแล้วไม่น่าไว้วางใจเลยนะเนี่ย
อ่าเร็วๆเข้ารีบเข้ามาเลยทุกคน
หมออยู่ไหนอะ น่าจะอยู่ข้างในนี้นะ
อ้าวรีบๆเข้ามาเลยไอ้หนู
รู้แล้วครับรู้แล้วกำลังจะเข้าไปเดี๋ยวนี้ล่ะ แต่ที่นี่มันดูฟุ้งฟิ้งเหมือนกันนะ พื้นก็สีชมพูไฟก็สีชมพูไม่น่าจะมีอะไรแปลกๆแล้วมั้ง เฮ้ยฉันยืนรอเธอตั้งนานแล้วนะไดโนทำไมไม่รีบเดินมาล่ะ ก็ขามันก้าวไม่ออกอะ เอาละค่ะทุกคนเราจะพาไดโนมาหาหมอกันซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่โรงพยาบาลสีชมพูฟรุ้งฟริ้ง ไหนอะ ไหนไหนหมออยู่ไหน เราจะพาไดโนเข้าไปดูห้องรักษากันเข้าไปเลยไดโนเป็นไงบ้างเจอหรือยังคุณหมอน่ะ ไม่เจอคุณหมอเลยสักคนหุยหุยมีดาวด้วยเก็บดาวก่อน หูนั่นไงดาวอีกเพียบเลยแต่เอ๊ะนั่นนั่นนั่นมัน นั่นมันอะไรนะ
โอ้ยเน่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 พยาบาลจะจับฉันฉีดยาเออเน่เน่
นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ
อยู่ไม่ได้แล้วครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยโอ้ยพยาบาลโฉดเกิน
กลับมาก่อนสิคะคนไข้ โอ้ยตกใจหมด ไดโนเจ้ามาทำอะไรที่นี่ แล้วเจ้าแม่ล่ะมาทำอะไร ข้ากำลังมาหาอาหารให้ฉลาม แต่ว่าอืมข้าก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีๆข้าก็โผล่มาที่นี่แต่เอาเหอะไว้เจอกันนะ เอ้ยเจ้าแม่จะรีบไปไหนกลับมาหาข้าก่อน อะไรกันเนี่ย เจ้าแม่ได้โปรดคืนไก่ที่ขโมยไปด้วยเถิด ใครกันขโมยไก่เจ้าเจ้าเข้าใจผิดแล้วเออข้าไม่ได้ขโมยไก่เจ้านะ เจ้าแม่อย่าทำแบบนี้เลยคืนไก่ให้ข้าทีเถอะ ไม่ยังไงข้าก็ไม่คืน เจ้าแม่กลับมาก่อน อะเดี๋ยวก่อนนะนี่มันอะไรกันเจ้าแม่ขโมยไก่ข้าใครก็ได้ช่วยข้าด้วย บ้าไปแล้วเจ้าแม่จะขโมยไก่ทำไมอ่ะ เฮ้ยแต่ก็เอาเหอะรีบหนีออกจากโรงพยาบาลแห่งนี้กันดีกว่านะทุกคน
เร็วเข้าเอออยู่ไม่ได้แล้วครับโอ้จมน้ำจมน้ำจมน้ำ
รีบขึ้นมาดิน้ำมันไม่ได้ลึกขนาดนั้นชักกันหน่อย
เฮ้ยเจ้าเถียงข้าเหรอข้าบอกข้าจมข้าก็จมนี่เอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนนะอย่าเพิ่งทำอะไรกัน
เอาล่ะรีบไปจากที่นี่กันดีกว่าได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยมันมีตัวประหลาดซ่อนอยู่ด้วยนะ
หมายความว่ายังไงอะตัวอะไรอะ
ถ้าอยากรู้ก็ตามมาเลย เชื่อข้าเถอะว่าเจ้าจะต้องชอบมันมากๆแน่ๆ เข้าไปเลยเพื่อน
เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนฉันฉันกลัว
ไม่ต้องกลัวหรอกนะเราจะคอยปกป้องท่านเอง
อ่ะเข้าก็เข้า พร้อมนะ มาทุกคนเรามาเข้าไปดูข้างในกันว่ามันจะมีอะไรโอ้ โห อะไรเนี่ย โอ้โหทุกคนคือแบบนี้นะคะมีสัตว์ประหลาดอยู่เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราจะไปผจญภัยกันต่อ
อ้าวเมื่อกี้ไปไหนมา
ตายแล้วเกิดใหม่อะดิ โอเคค่ะทำการเปิดไฟให้สว่างแล้วก็ขึ้นมาเลยเฮ้ยขึ้นได้แล้วว่ะทุกคน หุยในนี้นะคะมีเป็ดเต็มท่อระบายไปหมดเลยแล้วเป็ดพวกนี้ดูท่ามันเนี่ย มันโฉดมากๆเลยถ้าเกิดว่าเราโดนตัวมันนะคะมันจะรีบมาเขมือบเลยค่ะเราต้องรีบเข้าไปข้างในนี้ ข้างในนี้มีอะไรอ่ะ เข้าไปดิทุกคนค่อยๆไปดิ save ก่อนอู้อู้โอ้ทุกคนนั่นมันอะไรอ่ะนั่นมันอะไร
สวัสดีจ้าฉันคือเป็ดและในวันนี้ฉันตั้งใจจะพาเธอไปส่งให้นางพยาบาลเขาตามหาเธออยู่นะ
เออเดี๋ยวก่อนนี่อะไรเนี่ยนี่มาโผล่ที่ไหนอีกแล้วอะ
เจอตัวคนไข้แล้วค่ะจัดการฉีดยาเลยนะคะ
เดี๋ยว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 อ้ายมันเยอะเกินไปแล้ว
คนไข้ค่ะคุณไม่สบายคุณก็ต้องรักษานะคะคุณจะหนีแบบนี้ไม่ได้
แต่ว่า
ไม่มีแต่ค่ะมาใกล้ๆดิฉันนะคะดิฉันจะทำการฉีดยาให้ค่ะอ้าวจับตัวมัน
เดี๋ยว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 
เนี่ยอย่าดิ้นสิคะมาฉีดยากันนะคะ
และนี่ก็คือ ยู ไอ ดี ของแมปนางพยาบาลสุดโฉดนะคะทุกคน
แล้วเจอกันนะจ๊ะ อยากเล่นเกม Mini World CREATA ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย แล้วเจอกันนะเหมียว